สวัสดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ขอเป็นโทนแดงทั้งเบิด เดี๋ยวแป๊บนึง มาแล้วครับฮอดจอดถึงครับศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะครับช่วงนี้มาดูดูพี่น้อง เนื่องจากลำอยู่ออมแอมแถวนี้ครับลำข้ามไปข้ามมาอุบลศรีสะเกษอุบลศรีสะเกษสุรินทร์อุบลอยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะข้ามไปข้ามมาครับอ้าวมื้อนั้นน้องช้าง นะครับ รู้สึกว่าจะ เสี่ยงโชคนำคุณแม่นะครับ พี่น้องครับจับปิงปองได้014แล้วก็ได้14เนาะบ่รู้ว่าจั่งใดนะครับอาจคุณแม่ที่โอนเงินมาให้นี่อาจสิอยากถวายชุดหรือว่าอาจจะ เฮงๆปังๆนำบักหล้านะครับ พี่น้องครับก็เลยโอนเงินมานะครับ เพื่อที่จะถวายชุดให้แม่ฮันนี่นะครับ พี่น้องครับ พี่น้องรู้บ่ว่าจักชุด10ชุดครับพี่น้องครับเอาพี่น้องว่า คุณแม่เพิ่นสิเฮงๆปังๆส่ำใดนะครับ วันนี้ คุณแม่นภาพรนะครับ ได้โอนเงินมาทำบุญถวายชุดให้แม่ฮันนี่ศรีอีสานเป็นจำนวน10ชุดนะครับ พี่น้องครับบักหลากะสิ บูชา ร้านบูชาจุดละ5ชุดนะครับ พี่น้องครับเป็น10ชุดพอดี นะครับ พี่น้องครับ สิเป็นชุดไหว้ ชุดไหว้2ชุดนะครับพี่น้อง แล้วก็ชุดถวาย10ชุดนะครับ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคัะ
สวัสดีคร บ ถ้าเอาจุดละ5ชุดนี่แถมเครื่องไหว้ไหม
แถม
โอเค
แถมเลยค่ะ
เอาโทนแดง เอาโทนแดง5ชุด
ค่ะลูก
นะครับ
แถมเลยค่ะ แถม
เอาโทนแดง5ชุด
จ้าได้ได้เดี๋ยวแม่เอาให้นะ แม่จะเอาตัวนี้ให้
นะครับสาธุสาธุสาธุนะครับกับ แม่ นภาพรนะครับมื้อนี้น้องช้างได้มาถวายชุดให้แม่แล้วเด้อนะครับ เป็นจำนวน10ชุดนะครับ คุณแม่ครับ เป็นจำนวน10ชุดเด้อแม่เด้อ
สวยมาก ผ้าเมืองกาฬสินธุ์
อันนี้คือแม่ฮันนี่ชอบมากเลยครับว่าเป็นผ้า
จ้าใช่จ้า
ข้ามแพรว่าไล่ผ้าข้ามไล่แพรว่านะครับพี่น้องอันแล้วก็เป็นอันนี้เป็นผ้าฝ้ายนะครับพี่น้องครับเนาะ
แม่จะจัดให้นะ
เป็นจำนวน10ชุดนะครับพี่น้องครับที่มีที่มาถวายให้แม่ฮันนี่ใน มื้อนี้นะครับ พี่น้องครับเอาพี่แอดมินครับจับให้หน่อยครับ สวัสดีครับพี่น้อง แม่ผมถือก่อนเด้อ ให้ผมถือก่อน ให้ผมถือก่อนเดี๋ยวผมถวายเอง เอามาถือมากกว่านั้น เดี๋ยวติดยึดเลย นะครับ
เอามาไล่น้ำลูกเอ่ะ
วันนี้เรามาถวาย10ชุดนะครับพี่น้องครับ ถวาย10ชุด
อ่ะ
เอ๊ะชุดนี้ไหม ถวาย10ชุดนะครับวันนี้นะครับอนุโมทนาสาธุนะครับกับแม่คุณแม่นภาพรนะครับผม ต่างมาทำบุญนะครับพี่น้องครับเฮงเฮงเฮงปังปังปังรวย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  ถวาย10ชุดเลยทีเดียวนะครับวันนี้ เห็นไหม 10ชุดด้วยนะครับพี่น้อง ตัวนี้คืองามแท้ ตัวนี้งามงามพี่น้อง
นี่เป็นชุดงาม
เหมือนชุดในไอ้ วิดีโอเลยเนาะ
ค่ะใช่ใช่เหมือนเลยอ่ะเหมือนเลย
เหมือนชุดใน VCD เลย อันนี้เหมือนชุดในวิดีโอเหมือนในแผ่นเลยครับพี่น้องคือในมิวสิกวิดีโอแล้วแหละแล้วก็ มีแต่ตัวงามๆเด้อแม่มื้อนี้เอามาถวาย
น้ำตั้งให้ไปเด้อลูกเด้อ
ครับ คุณแม่ ยกมืออธิษฐานนะครับสาธุสาธุน้ำกันด้วยแม่เด้อ มามาพี่น้อง
แล้วลูกแม่ที่ตั้ง แม่ตั้งให้ลูกเด้อ
สายสีทอง
เลขอายุเราลูก
ได้เลยนะครับ
ห้อยห้อยได้เหมือนกันห้อยลงมาได้
14 14วันนั้นออกลาว 14วันนั้นออกหวยลาวนะพี่น้อง
ชุดอันนี้มาใส่ตรงนี้ได้ไหม
แต่ข้างนอกเขาคิดถึงตัว เราก็เลยได้อยู่ อยู่ข้างนอก
ได้นะแขวนตรงไหนก็ได้
อยู่มา
ขึ้นข้างบนก็ได้นะ ตรงข้างในบ้าน วางตรงหน้ารูปแม่ฮันนี่ได้นะ แต่ไม่ได้ขึ้นข้างบน
ข้างบน
ไว้ตรงข้างๆ ได้ ได้ โอเค น้ำ ด้วย
ถวายแล้วเรียบร้อยนะครับ มื้อนี้เราถวายแม่10ชุดนะครับพี่น้องเป็น10ชุดนะครับเช้านี้10ชุดนะครับเช้านี้เนาะพี่น้องเนาะเอามื้อแลง พ้อกันครับ บ้านดอนใหญ่ตำบลดอนใหญ่อำเภอศรีเมืองใหม่จังหวัดอุบลราชธานีครับพี่น้อง
พวกป้าไป
ถวายให้เด้อครับคุณแม่นภาพรนะครับขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเดินทางไปไสก็ให้ปลอดภัยทุกเส้นทางนะครับร่ำรวยร่ำรวยเฮงเฮงเฮงปังปังปังนะครับ
ไม่ถูไม้กวาดไหม
10ชุดนะครับ 1 2 3 4 5คุณแม่ละมักสีแดงพี่น้อง 6โอ้ชุดนี้งามหลาย ชุดนี้งามหลายพี่น้อง 6นะครับ 7ชุดที่7ชุดที่7นะครับ7 8 9 10 10ชุดพี่น้องมื้อนี้ นะครับ อิ่มบุญอิ่ม กุศลนำกันครับพี่น้องครับขอให้เฮงๆ สุผู้สุคนที่ได้เบิ่งคลิปนี้เด้อครับเด้อขอบคุณที่ไม่ข้ามโฆษณานะครับ ชอบคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับพี่น้องครับ ขอบคุณทุกการคอมเมนต์ขอบคุณทุกการติดตามครับพี่น้องครับความเชื่อส่วนบุคคลนะครับพี่น้องครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับความเชื่อส่วนบุคคลนะครับย้ำนะครับความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ผมเป็นหมอลำ10 ปีนี่ก็ย้อนคุณแม่นี่แหละครับพี่น้อง นะครับคันคุณแม่บ่เข้าฝันในมื้อนั้นก็บ่แม่นหมอลำ ช้างจักรพันธ์ในมื้อนี้นะครับ เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ มาลุ้น ช่วงท้ายเนาะครับเอามาลุ้นใหม่ ป้าเฮา
โชคลาภข้างหน้าเอาได้นะลูกนะในรูปปั้นแม่ฮันนี่นะ ลูก ตรงมือแม่ฮันนี่เลย
ชอบปิงปองแม่
โอเคได้นะคะ
ปิงปองดีกว่า เอาปิงปองทางนี้นะครับพี่น้องเดี๋ยวเรามาลุ้นกันอีกพี่น้อง มื้อนั้นจับหาเทื่อได้014แล้วก็ได้14มื้อนี้เอาอีก มื้อนี้เอา2ตัวก็พอจบ หมอลำสาวหน่อยผู้ใดไกลมากก็มาจบแต่ให้ตัวนี้ เมื่อวานที่วัดก็ได้ เฮงๆ
หนึ่ง
หนึ่ง นี่แหละ อย่าว่าซีเด้อ อันซีเนี่ยข่อยแล่นได้ อย่าว่าซีเด้อแม่ครับซีเนี่ยข่อยแล่นได้
แม่ยังรอให้มัน
ห้า
แม่ว่าอะไรห้า แล้วก็เอาอะไรใส่ เอาสี่นะคะ พอแล้วเหรอ
พอแล้วครับ พี่น้องสองตัวก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับไปพ้อกันอยู่อำเภอศรีเมืองใหม่จังหวัดอุบลราชธานีครับพี่น้องครับบ้านดอนใหญ่ตำบลดอนใหญ่ครับกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงบอสโจน้องอุ๋งอิ๋งครับสวัสดีครับ
บ่แม่นบอกให้จับได้อีหลีแล้วนี่ ไป
<laughs>